นิทานอีสปเรื่อง ราชสีห์ ไก่ และลาโง่ ไก่และลาเป็นเพื่อนรักกันมานาน วันหนึ่ง ขณะที่สัตว์ทั้งสองกำลังหากินอยู่ด้วยกันอย่างเพลิดเพลิน ราชสีห์ตัวหนึ่งก็แอบย่องเข้ามาหวังตะปบลากิน ไก่เห็นดังนั้น จึงโก่งคอร้องเสียงหลง เจ้าลาก็ตะเบงเสียงร้องตามขึ้นบ้าง ประสานกันดังเป็นเสียงดังเอตโล ทำให้ราชสีห์ตกใจวิ่งเผ่นหนีไป ลาคิดว่าราชสีห์กลัวตน ก็นึกคะนองวิ่งร้องไล่ตามหลังไปไม่หยุด ราชสีห์จึงคิดอุบายหลอกให้ลาวิ่งตามไปเรื่อยๆ จนถึงกลางป่าลึก จากนั้นราชสีห์ก็หันมาขย้ำลากินเป็นอาหารอย่างง่ายดาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนโอ้อวดหลงตนย่อมติดกับดักของศัตรูโดยง่าย